อืมอร่อย
นี่แล้วแล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะร้านชาบูฮานี่บะ นี่
พี่เกลยังไม่มาเลยเกลกำลังมา
<laughs> รอพี่เกลนะคะ ตอนนี้พี่เกลกำลังเดินทางมานะ มากับพี่ว่าอลินจ๋าอลินมานั่งรอนะพี่เขากำลังเปิดร้านเลย วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะห้าโมงนิดๆละพี่เขากำลังเตรียมเปิดร้านนะคะ อลินจ๋าคิดถึงพี่เกลไหมคิดถึงพี่เกลเออคิดถึงค่ะ <laughs> เออโอเค
ไม่ได้เจอสองวันเอง
ไม่ได้เจอสองวันเองคิดถึงมากๆเลยพี่เกลเนาะเดี๋ยวพี่เกลมาละรอพี่เกลแป๊บหนึ่ง
ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ลานต้นฉำฉานะทุกคนร่มรื่นเย็นสบายมากเลย นี่เขาก็จะมีร้านอาหารนะ หลายร้านมากเลย มีทั้งหมูจุ่มชาบูหมูกระทะนะคะ นี่ใคร สายดื่มก็มาดื่มกันได้นะ นี่ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์อำเภอหางดงนะคะ นี่เขากำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับลูกค้านะคะ นี่น่านั่งมากเลยร่มรื่นมีแต่ต้นฉำฉานะทุกคนอลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน อ่า สวัสดีค่ะ น้องธันวาพี่เกลมาแล้วนี่ <laughs> เชฟบะเชฟบะ พี่เกลมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ นี่เขาเจอกันแล้วนะ
ยังไม่เกิดเขากำลังจัด
พี่น้องนะ เอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันสองวันเองอืมอืมคิดถึงจังเลย นี่วันนี้มากินชาบูกับพี่เกลลี่นะคะ กับพี่ธันวา นี่ของโปรดของโปรด
พี่ใหม่จางของเราก็มานะพี่ใหม่จางคนสวยของเราเนี่ยเอลฮิวตลาด
เอลพี่ตลอดแล้วคนนี้ระหว่างรอชาบูนะ รอพี่ๆเขาเตรียมชาบูนะ มาเล่นตรงสามเด็กเล่นที่เขาเตรียมไว้ให้นะทุกคนนี่
ค่ะหม้อชาบูของเราก็มาแล้ว อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วโอ้โห ทุกคนดูหมูสามชั้นน่ากินมากเลย นี่ นี่พี่ใหม่พี่เกลแม่เกดไปตักน้ำจิ้มกันนะคะ ตอนนี้ นี่พ่อโบไปเอาช้อนเอาส้อมมาแล้ว นี่ น้ำกำลังจะเดือดแล้วทุกคน น่ากินมาก
อืมอร่อย
ตอนนี้นะคะทุกคนก็อิ่มหมดแล้วนี่ เริ่มเล่นโทรศัพท์กันแล้วนะตอนนี้ <laughs> อิ่ม
เริ่มอิ่ม
เริ่มอิ่มเริ่มอืดกันแล้ว นี่ <laughs> เริ่มเขี่ยแล้วนะทุกคน <laughs> นี่ทางนี้ทางนี้ก็ดูการ์ตูนกันแล้ว นี่ <laughs> วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะอลินบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย <laughs>